ตอนที่เราได้โปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ลูกค้าถามว่าบริษัท เอ ไอ เคยทำงานเกี่ยวกับ conveyor นี้มาก่อนหรือเปล่า
เรายังไม่เคยทำโปรเจกต์ conveyor ที่ใหญ่ขนาดนี้
มันยาวประมาณสักสี่สิบเมตรน่าจะได้
ก็เป็นงานค่อนข้างเร่งด่วนนะครับ ต้องเสร็จไวที่สุด
เป็นสองลายมีในส่วนของ ซี เอส Line กับ Final Line เป็นหก station
ยากในส่วนของการติดตั้ง
พวก drawing บางอย่างที่ยังไม่ตรงระหว่างเรากับลูกค้า
Alignment ของโซ่สองข้างเนี้ยจะต้อง setting ให้มันได้ parallel กัน gap ของตัวแผ่น slat ก็จะต้องมีอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิเมตร
それとこのコンベヤを受注して入れておくとじゅうねんにじゅうねんって使うので、そこの工場がある限りエーアイの名前は残る。
ตอน video call meeting กันเนี่ยเราก็ได้เชิญอาจารย์โตชิระเข้ามาร่วมร่วมจอยด้วยนะครับ แล้วก็ให้ทางญี่ปุ่นของทางปากีสถานนะเข้ามา present เพื่อที่จะรับฟังการ present จากเราด้วย ในช่วงระหว่างการ present ตรงนั้นนะครับ ผมมองว่ามันเป็น key ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางลูกค้าเป็นอย่างมากเลย อาจารย์โตชิระได้ present ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของโปรเจกต์ที่เคยทำมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เราได้เราได้นี่หมายความว่าเราได้ความเชื่อมั่นละ
営業活動はあまりできないね、こういう仕事は。実績だけあればいいの。で、ここにこういう実績ありますよ、ありますよって、それだけ言えば
はいはいはい
信用がつく。
อ่ะโอเค
อาจารย์ก็แนะนำนะครับว่าการทำ slat conveyor จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าเกิดว่าเราทำตามขั้นตอนของของการผลิตหรือการออกแบบที่ดีเนี่ยโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทำได้ไม่ยาก ตอนเราเริ่มโครงการเนี่ยเราเริ่มจากการที่อาจารย์ได้มีการสอนทฤษฎีในการออกแบบ conveyor นี้ โดยการให้ดีไซเนอร์เนี่ยเข้าคลาสสอนกันเลยนะครับว่าอันดับแรกก็คือต้องต้องคิดในเชิงว่าสเปคลูกค้าเป็นยังไงก่อน เราเอาสเปคลูกค้ามาตีความว่าเขาต้องการอะไร
で、デザイン図面がこれでは描けない状態であったので、
はい
勉強会をして、えー、モーターの計算、チェーンの計算、フレームの計算
うんうん
を全部やっさんじかんやりました。
เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเป็นเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้โครงการสมบูรณ์เข้าใจด้วยว่า mechanic กับดีไซน์เนี่ยสอดคล้องกันยังไง
ความยากในการทำโปรเจกต์นี้ก็คือในในเรื่องแต่การดีไซน์คือเราไม่เคยดีไซน์ slat conveyor ต้องดีไซน์แบบไหน R ในการ return ตอนที่ conveyor หมุนทำแบบไหนนะครับ เราก็ไม่มีไม่มีความรู้ก็ได้ทางอาจารย์โตชิดะมาเป็นที่ปรึกษาให้ช่วยในการออกแบบช่วยในการรีวิวนะครับติดปัญหาอะไรก็จะให้อาจารย์ช่วยรีวิวให้นะครับ
えーと、みんな初めてと同時に、えー、計算もあまり教えただけでもすぐにできないので、
はい。
横についてるしかしょうがなかった。で、今回でよく分かったのは、図面描く人は作り方も分かってないと
はい。
か描いてはダメなんだね。
ええ。
作り方わからないで図面描けるわけがない。
หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการเชิงลึกขึ้นในการที่คิดคำนวณขนาดของมอเตอร์ขนาดของโซ่ แล้วก็โครงสร้างจนไปถึงขนาดของตัว slat เองนะครับ
だからまずジグを作って、そのジグにセットして横のフレームを同じように作っていくっていうことが大事なんです。で、ジグを作って制作すれば、そのジグをきちっとチェックして間違いなければ、あとは誰が作っても
同じ。
同じものができて、
はい。
同じものだけできれば交差は気にしなくていい。
อาจารย์โตชิดะแกก็แนะนำว่าเอ้ยเราเราทำแบบเนี้ยถ้าถ้าเป็นเครื่องจักรยาวๆเนี่ยมันมันไม่ได้นะเราต้องมีตัวเป็นเป็นเหมือน master jig นะครับในการขึ้นโครงสร้างนะครับจะประกอบยังไงก็ต้องมีวิธีการในบอกกับทาง production
ทำยังไงให้โครงสร้างเนี่ยประกอบกันออกมาแล้วได้ตรงจุดสำคัญของมันก็คือรอยต่อโครงสร้างระหว่างโครงสร้างนี้กับโครงสร้างนี้มันจะต้องสร้างโครงสร้างที่เป็นต้นฉบับมาหนึ่งอันก่อนเอามาประกอบกับโครงสร้างที่สองด้วยการยึดสกรูกันเข้าไปแล้วประกอบบนโครงสร้างที่หนึ่งนี่แหละต่อมาจากโครงสร้างที่สองเพื่อให้โครงสร้างมันตรงกัน
駆動部のほんのもうわからないほどの揺れでも後ろの方行くとこんなになっちゃうからね。
はい。
本当にもうコンマに、さんミリの揺れが後ろではこんなになる。
Alignment ของมันเนี่ยครับระดับระดับของมันเนี่ยจะต้องสูงต่ำกันไม่เกิน ห้ามิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็เรื่องของ alignment ของโซ่สองข้างเนี่ยจะต้อง setting ให้มันได้ parallel กันก็คือให้สองข้างเนี่ยมันขนานกันครับและเรื่องของตัว gap ของตัวแผ่น slat ระหว่างระหว่างแผ่นเนี่ยครับก็จะต้องมีอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิเมตร
ซึ่งอันนี้ต้องออกแบบเพื่อให้รองรับรถขนาด สามจุดห้า ตันได้นะครับ ซึ่งสีแดงๆทำไมมีสีแดงทำไมมีสีเหลือง อันเนื่องมาจากว่าชุดสีแดงเนี่ยมันจะเป็นชุดที่เอาไว้สำหรับ พาล้อเคลื่อนที่ไป แต่สีเหลืองเนี่ยเอาไว้สำหรับบริเวณที่รถมันเหยียบอยู่ปกตินะครับ ตัวที่พาให้รถเคลื่อนที่จะเป็นสีแดงนี้นะครับ
ในส่วนของการดีไซน์ด้านไฟฟ้านะครับ จะมองในความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัว conveyor นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความอันตราย standard บ่งชี้เกี่ยวกับลักษณะการใช้งานเครื่องลักษณะเรื่องของสติกเกอร์ที่บ่งชี้จุดต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์รายละเอียดตำแหน่งของอุปกรณ์ safety ทั้งหมด
ตอนที่เรา trial อะครับมันจะเจออุปสรรคเรื่องของการ test run แล้วแล้วตัว conveyor เองมันมีมันมีความยังไม่ smooth นะครับ จุดที่เป็น ไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่อาจารย์แนะนำก็คือเรื่องของ การที่เราต้อง apply น้ำมันลงเข้าไปด้วย โซ่มันมีความตึงที่ไม่เท่ากัน หรือมีความขัดกันอยู่ในข้อของโซ่เนี่ยมันส่งผลให้การเคลื่อนที่ไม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 ่ smooth นะครับ
ระหว่างที่เราทำการประกอบมานะครับ มีการ test อินเวอร์เตอร์นะครับ มีการปรับจูน
เราจะ run ที่ speed ต่ำ low speed กับ high speed นะครับ speed สูงนะครับ ก็คือจะ setting parameter ของตัว inverter นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก เฮิรตซ์กับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ดูว่า ความเร็วของ conveyor เนี้ยได้ตามสเปคที่ลูกค้ากำหนดหรือเปล่า ซึ่งผลการทดสอบออกมาก็อยู่ในสเปคตามที่ลูกค้ากำหนด
ものづくりの基本なんだけど、目的は書く人も作る人も共通共有しないといけないね。みんなが知ってないといけない。この機械は目的は何ですかっていうことを書く人も作る人も分かってないといけない。